10 ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการลงทุนแบบ DCA Dollar Cost Averaging ข้อที่ 1 หลักการพื้นฐานของ DCA คือการลงทุนจำนวนเงินเท่าๆกันในสินทรัพย์เดียวกันเป็นระยะเวลาหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นรายเดือน รายสัปดาห์ หรือรายไตรมาส เพื่อลดความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาด ข้อที่ 2 การลงทุนแบบ DCA จะช่วยลดความเสี่ยงจากการพยายามจับจังหวะตลาด ซึ่งมักจะทำให้เกิดความผิดพลาดและเสียหายได้ ข้อที่ 3 การลงทุนแบบ DCA จะช่วยในการสร้างวินัยทางการเงิน เพราะนักลงทุนจะต้องทำการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ข้อที่ 4 ด้วยการลงทุนแบบ DCA นักลงทุนจะซื้อสินทรัพย์ในราคาที่แตกต่างกันไปตามช่วงเวลา ทำให้ต้นทุนเฉลี่ยของการลงทุนลดลงนั่นเอง ข้อที่ 5 การลงทุนแบบ DCA นั้นไม่จำเป็นต้องมีเงินก้อนใหญ่ในการลงทุน ทำให้นักลงทุนสามารถเริ่มต้นได้ง่ายและรวดเร็ว ข้อที่ 6 การลงทุนแบบ DCA ยังช่วยให้นักลงทุนไม่ต้องกังวลเรื่องการตัดสินใจในช่วงเวลาที่ตลาดผันผวนได้ด้วย ข้อที่ 7 การลงทุนแบบ DCA นั้นเหมาะสำหรับผู้ที่มีเป้าหมายการลงทุนระยะยาว และต้องการสร้างความมั่งคั่งในอนาคต ข้อที่ 8 การลงทุนแบบ DCA ทำให้กระบวนการลงทุนง่ายขึ้น เพราะไม่ต้องคอยติดตามตลาดและทำการวิเคราะห์บ่อยๆ ข้อที่ 9 นักลงทุนสามารถปรับเปลี่ยนจำนวนเงินที่ลงทุน หรือสินทรัพย์ที่ลงทุนได้ตามความเหมาะสมของสถานการณ์ทางการเงิน ข้อที่ 10 การลงทุนแบบ DCA จะช่วยในการสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว เพราะนักลงทุนจะมีการลงทุนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ กดไลค์ กดแชร์ กดซับให้พวกเราด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่น่าสนใจ และถ้ามีคำถามหรือข้อเสนอแนะใดๆ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์นะครับ พวกเราพร้อมรับฟังและตอบทุกความคิดเห็น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและสนับสนุนเรามาโดยตลอด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ